มานะคะน้องวันนี้ค่ะเสียงดีดีค่ะแฟนคลับ FC ก็เยอะเยอะ
ค่ะ
นุ๊กธนดลค่ะเขาโหย
โอ้โหเขาหล่อด้วยแม่ตัวจริงเขาแบบเฟี้ยวฟ้าวเลย
ตอนนี้สุดยอดเขาบอกว่าปล่อยของค่ะนะคะกับเพลงนี้ค่ะมีใจก็ฟอลมานี่เป็นเพลงสไตล์โยกโยกเขาบอกว่าเพลงช้าๆเขามีเยอะแล้วอยากได้เพลงอะไรโยกโยกนะคะในผับแล้วทีนี้เขาก็เคยไปฟังนะคะนักร้องอีสานท่านหนึ่งนะคะของค่ายค่ายหนึ่งเขาบอกว่าทำเพลงสไตล์อีสานแต่ว่าเป็นเพลงโยกโยกแบบนี้
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ่า
คือคนติดตามเยอะมากก็เลยมีไอเดียนะคะอยากจะทำขึ้นมาค่ะแล้วเขาบอกตอนนี้ดนตรีเสร็จแล้วแค่ลงเพลงถ่าย
ค่ะ อืม
MV เขาก็บอกว่าจะปล่อยประมาณแบบว่าปลายเมษาหรือว่าต้นพฤษภาค่ะเพลงสไตล์นี้จะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังน้องนุ๊กธนดลกันเลยค่ะ
อืม
เป็นเพลงโยกโยกได้ในผับ เพราะว่านุกหามานานแล้วเพลงสไตล์ผับ อยากจะให้ทุกคนเต้นแล้วก็ร้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยชื่อเพลงว่า มีใจก็ฟอมา ใช่ครับเป็นเพลงนี้นุกก็เลือกเองคือ นุกไปเห็นรุ่นน้องนุกคนหนึ่งเขาทำเพลง เขาอยู่ค่ายค่ายหนึ่งในภาคอีสาน ทำเพลงแล้วก็ยอดวิวค่อนข้างที่จะเยอะมาก และดนตรีก็ดีแนวผับตามที่นุกต้องการเลย นุกก็เลยเข้าไปดู คนแต่ง ทำนองเรียบเรียงอะไรเงี้ย คนแต่งอาจารย์คนนี้แต่งนุกก็ทักไปหาอาจารย์คนนี้ว่า อาจารย์ครับ ผมอยากได้เพลงแบบเนี้ย เพลงแนวผับเพลงแนวทำให้ทุกคนเต้นนะเพราะผมอยากให้ FC ผมมีความสุข เพราะว่าเพลงช้าผมมีเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ทักไปให้แกแล้วก็บอกโจทย์แกว่าต้องการเพลงแบบนี้แกก็แต่งมา ปั๊บนุกส่งทำดนตรี ก็ส่งทำดนตรี คนที่ทำดนตรีเพลงที่นุกชอบไหมล่ะก็ส่งทำเลยดนตรีก็เพิ่งมาวันนี้ ใช่เป็นเพลงแนวผับ สักท่อนไหมล่ะ
โชว์นิดนึงก็ได้
จำได้ครับ มีใจก็ฟอยจี DM ข้อความมาหาดีอย่าเม้นลับลับลอลอใน story ใช่ไหมวะ <laughs> ประมาณนี้แหละประมาณนี้ไม่ใช่ลูกทุ่งครับเป็นสไตล์แนวผับ
อ๋อเป็นแนวผับ
แนวผับมันจะออกไปทาง ไม่ได้ออกทางลูกทุ่งอินดี้ มันจะมีกลิ่นความเป็นลูกทุ่ง แต่ไม่ใช่ลูกทุ่ง มันจะทิ้งแค่กลิ่นความเป็นลูกทุ่งไว้แต่ดนตรีจะออกไปทางออกแนวสตริงเสียงร้องนุกจะพยายามให้มันเป็นร้องสตริงครับ ใช่ใช่แต่ว่ามันก็จะมีความเป็น เพราะว่าเสียงนุกมันจะมีความเป็นลูกทุ่งอยู่แล้วแต่อยากจะให้มีทิ้งแค่กลิ่นอายไว้แค่นั้นเป็นกลิ่นอายเฉยๆนุกมองว่า มันทำ เวลาเราร้องเพลงอีสานอีสานเพราะมากนะเพลงอีสานเพราะแต่ว่าบางครั้งอ่ะเพลงอีสานถ้า เพราะมากแล้วก็บางเพลงก็ดีมากแต่เพลงอีสานบางครั้งคนไทยคนภาคกลางเนี่ยเขาฟังไม่ออก
อืม อาจจะเข้าไม่ถึงด้วยทำ
ใช่
คำร้องเลย
ใช่ครับภาคกลาง ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
เข้าไม่ถึง ภาคเหนืออะไรเงี้ย
ครับ
ภาคเหนือก็ ฟังไม่ออกเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเพลงยกระดับขึ้นมาเป็นเพลงร้องเพลงเป็นภาษากลาง
ครับ
และเป็นดนตรีเหมือนกับออกสตริงนิดหน่อยทิ้งแค่กลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งไว้อะไรเงี้ย
อ่า
อันเนี้ยฟังได้หมดเลย
อืม
เหนือใต้ออกตก
ครับ
แล้วมันจะได้คนทั้งประเทศ
อืม
ใช่ครับ
จะมีความเป็น mass มากขึ้น
ใช่ครับเป็นแมสมากขึ้น
อืม จังหวะก็สนุกสนุก
ใช่แต่ว่าอีสานเพราะไหมเพราะ
อ่ะ
แต่อีสานต้องดังจริงๆคนภาคกลางหรือภาคอื่นๆถึงจะรู้จักอย่างเช่นเพลงพวกพี่ไม้พี่ลมพรอะไรเงี้ยบุญผลาอะไรเงี้ย
นี
ปังมากจริงๆนะคะ
่
ยิ่งนับวันแฟนคลับเขายิ่งเยอะจริงๆนะคะ
ค่ะ เยอะจริงค่ะ
นุ๊กปายหรือว่าจะเป็นนุ๊กธนดลคนเดียวของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ